สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่แล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถ Honda HR-V นะคะคันนี้เป็นตัว 1.8e นะคะเป็นตัว Limited เลยนะคะคุณลูกค้าขานะ เดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไปรับชมรับฟังออปชั่นคันนี้กันค่ะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นสีขาวนะคะ สีเดิมนะคะ สีแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้านะบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะไมล์วิ่งน้อยราคา 599,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยนะคะว่าไมล์วิ่งเพียง 138,000 โลเท่านั้นเองนะคะ กับราคา 599,000 บาทนะคะ 1.8e Limited คันนี้เนาะ คันนี้นะคะไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์กลมโตนะคะ2ดวงอย่างนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ multi reflector นะคะ บอกเลยนะคะคุณลูกค้าขารถรุ่นนี้นะคะ นานๆจะเข้ามาทีนึงนะ แล้วก็ขายดีสุดๆเลยนะคะ คุณพี่ขา เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ ประตูนะคะที่เปิดเป็นโครเมียมนะคะ ด้านในนะคะคุณลูกค้าขาจะคุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูคอนโซลด้านในนะ ใหม่กริบๆเลยนะคะคันนี้ กระจกทั้ง 4 บานนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ นะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ Honda นะคะ HR-V 1.8e Limited นะคะ ปี 2015 นะคะ ไมล์วิ่งเพียง 138,471 กิโลเมตรนะคะ การันตีเลยนะคะว่ารถของเรานะคะไม่มีประสบอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะคะ รถเดิมรถบ้านอย่างแน่นอนนะคะแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะ เกียร์ออโต้ ที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำบอกเลยสะดวกสบายนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังแท้นะคะ เบาะหนังแท้เลยนะ เบาะไม่แตกไม่ยับไม่ขาดไม่ยุ่ยนะคะ เดี๋ยวพามาชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะ ดูเลยนะคะว่าสะดวกสบายแน่นอนเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่กว้างขวางนะคะ แล้วคนนิยมใช้กันเป็นอย่างมากเลยกับ Honda HR-V นะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยแท้จากโรงงานนะคะ ยางมิชลินอย่างดีเลยนะคะคันนี้นะยางมิชลินอย่างดีเลยนะคะ ยางปี 2019 นะคะยางปี 2019 นะคะ คุณพี่ขาคันนี้นะคะ เป็นแม็กอัลลอย Honda แท้จากโรงงาน นะคะ ไฟท้ายนะคะ LED นะคะ ไฟท้าย LED สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ คุณพี่ขา ด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ สามารถบรรทุกเก็บของสัมภาระนะคะ เดินทางไกลนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าจะแคบจะเล็กนะคะ สามารถยัดของได้อย่างเยอะเลยนะคะ ด้านหลังเนาะ สวยๆเลยคุณพี่ขาคันนี้นะ สีขาวกับ Honda HR-V ปี 2015 นะคะ 1.8E Limited ป้ายทะเบียนนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 4กไก่สฤษีนะคะ 2779 นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เอ้ย ขอโทษค่ะนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์นะคะ ถึง 2 จุดด้วยกันนะคะ นะคะ สวยๆเลยนะคะกับ Honda HR-V 1.8E Limited คันนี้ปี 2015 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะทดลองขับรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ บริษัทของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้เนาะหรือนะคะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แอดไลน์คุยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราค่ะ วันนี้เอมมี่พยนต์นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ